ต้องบอกว่านี่คือไฟท์ที่สามของทั้งคู่แล้วนะครับเตะยางไปแล้วเหวี่ยงซ้ายฮะเดินเข้ามาอุ้ยดูฮะจะแทงเข่าแต่ว่าเจอพลิกทุ่มลงไปนะครับนี่ฮะถ้าพลิกทุ่มแบบนี้ครับผมกรรมการจะเอ่อเหมือนกับบอกว่าให้คะแนนนะครับผมได้คะแนนนะฮะ ทิมทิมมันครับแล้วก็เหวี่ยงไปครับ หัวรวบเข้ามาฮะจะทุ่มว่ายังไงฮะโดนคีบไว้ก่อนครับโดนแทงเข่าขึ้นไปอีกทีนึง สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับหลายๆคนที่เคยติดตามคลิปของมวยไทยฮีโร่น่าจะเคยได้ยินแอดมินทีพูดถึงครูบัวขาวนะครับว่าเป็นนักมวยไทยเพียงคนเดียวที่เป็นแชมป์สามกติกานั่นก็คือมวยไทยคิก boxing และชูต boxing ครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักกติกาชูต boxing นะครับผมวันนี้แอดมินทีนำเอาคลิปการแข่งขันของศึก S-CUP ปี สองพันสิบ นะครับผมซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์แบบแปดคนนะถ้าจะชนะทัวร์นาเมนต์วันนั้นนะครับต้องต่อยถึงสามไฟต์ในคืนเดียวนะครับถึงจะชนะได้ครับโดยการแข่งขันครั้งนี้นะครับผมมีความน่าสนใจอย่างมากเพราะว่ามีแชมป์ เค วัน สองสมัยสองคนร่วมแข่งขันด้วยนั่นก็คือแอนดี้ซาวเวอร์และก็ครูบัวขาวนั่นเองครับวันนั้นเนี่ยยังมีครูโบวี่สออุดมสอนนะครับผมที่เป็นนักชกไทยไปแข่งขันด้วยครับสำหรับกติกาคิก boxing นะครับผมก็คือหมัดเท้าเข่าได้เนาะแต่กติกาชูต boxing ครับผมหมัดเท้าเข่าศอกได้นะครับแต่ในศึกวันนั้นเนี่ยห้ามศอกนะแล้วก็มีกติกาเพิ่มเติมคือสามารถที่จะทุ่มได้นะครับผมแล้วก็จับหักล็อกในขณะยืนได้ด้วยนะครับอ่า ก่อนรับชมการแข่งขันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมวยไทยฮีโร่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับ จริงๆแล้วนะครับผมในวันนั้นเนี่ยหลายๆคนต่างคิดว่าครูบัวขาวจะต้องเจอกับแอนดี้ซาวเออร์ในรอบชิงนะครับแต่กลายเป็นโทบี้อิมาดะครับที่เอาชนะแอนดี้ซาวเออร์มาได้นะครับโดยแอนดี้ซาวเออร์เนี่ยเอาชนะครูโบวี่ในในรอบที่หนึ่งนะครับแล้วก็โทบี้อิมาดะเนี่ยมาเอาชนะ ทางแอนดี้ซาวเออร์ได้ในรอบที่สองนะครับดูฮะทางโทบี้อิมาดะเดินเข้ามาแล้วเจอครูบัวขาวพลิกเหลี่ยมไปครับอือนี่ฮะ ต้องบอกว่านี่คือไฟท์ที่สามของทั้งคู่แล้วนะครับเตะยางไปแล้วเหวี่ยงซ้ายฮะเดินเข้ามาอุ้ยดูฮะจะแทงเข่าแต่ว่าเจอพลิกทุ่มลงไปนะครับนี่ฮะถ้าพลิกทุ่มแบบนี้ครับผมกรรมการจะเอ่อเหมือนกับบอกว่าให้คะแนนนะครับผมได้คะแนนนะฮะ ทิมทิมมันครับแล้วก็เหวี่ยงไปครับ หัวรวบเข้ามาฮะจะทุ่มว่ายังไงโดนคีบไว้ก่อนครับโดนแทงเข่าขึ้นไปอีกทีนึงดูฮะจังหวะนี้หมัดต่อยเข้าไปครับแต่ว่าทางโทบี้ก็พยายามที่จะสวนคืนเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นนักชกนะครับผมที่เป็นแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยเอาชนะมามืดอย่างแอนดี้ซาวเออร์เข้ามาได้ครับ บัวขาวก็ผ่านสอง ชกมาเหมือนกันนะครับผมเตะเจาะยางไปดูอีกไม่ถึงครับดูครับเดินบุกเข้ามาแล้วพยายามจะทุ่มฮะต่อยว่าโดนหมัดซ้ายแล้วก็โดดเข่าเข้าไปอีกทีนึงเตะซ้ายตามมาครับอือหือ เดินลุกเข้าหาต่อยท้องไปแล้วเตะเจาะยางไปอีกทีนึงจับขาจะทุ่มไม่มีจังหวะครับโดนขี้พัดแทงเข่าครับเอาฮะพลิกเหลี่ยมล้มลงไปครับอืม โอ้โดนเจาะยางไปแล้วเจาะไปอีกทีนึงครับผมแต่ว่านี่ฮะจับขาไว้แต่มีโอกาสที่จะยกทุ่มนะครับโอ้โหทุ่มตอนแรกไปได้โดนต่อยท้องเข้าไปอีกทีนึงทิ่มหมัดมาครับผมแล้วอัปเปอร์คัตเจอหมัดเหวี่ยงไปแล้วโอ้ยดูครับเข่าขวาแล้วเตะเจาะยางไปอีกที เดินตามเข้าหาครับต่อยท้องไปครับแล้วแทงเข่าต่อยท้องเข้าไปอีกทีนึงโอ้ตอนนั้นนี่ต้องบอกว่าครูบัวขาวก็ยังฟิตฟิตอยู่เลยนะครับผมยังวัยรุ่นอยู่นะฮะตัวบางๆหน่อยนะครับผมในตอนนั้นนะครับโอ้โทบี้มีปัญหาที่ขาครับโดนเตะไปหลายทีครับโดนผลักไปแล้วเตะเจาะยางครับพยายามที่จะพุ่งเข้ามารวบแล้วเดินเตะเจาะยางไปอีกทีนึงโอ้โหดูฮะครูบัวขาวเตะเจาะยางไปครับอืมขีบมาเจาะยางไปอีกทีนึงเจอหมัดมาแทงเข่าเข้าไปครับผมแล้วต่อยต่อยเตะเจาะยางล้มลงไปครับเอาละฮะกรรมการเห็นแบบนี้ครับโอ้โหนับหรือเปล่าครับ ดูฮะ อ่านับนะครับผมนี่ฮะก็จะมีกฎ ที เค โอ เหมือนกันนะครับถ้าโดนนับสองครั้งในยกเดียวก็จะแพ้ได้เลยดูครับต่อยต่อยมาครับผมโดนเตะเจาะยางไปเจาะยางเข้าไปอีกทีนึงครับผมแล้วหมัดขวาเจาะยางไม่โดนฮะทิ่มหมัดมาไม่โดนเตะเจาะยางคืนไป โอ้โหนี่ครับหูยดูครับพอเห็นแล้วว่าขามีปัญหานะครับผมทางครูบัวขาวก็โจมตีเข้าไปที่ขานะครับ การ ว่ายังไงฮะเช็คอาการแล้วก็นับไปนะครับนี่ฮะโดนนับไปแล้วสองครั้งนะครับถ้าเกิดโดนนับอีกครั้งหนึ่งในยกนี้เนี่ยก็จะแพ้ไปเลยครับเตะเจาะยางมาจับขาไว้ครับ โทบี้เดินบุกเข้าใส่ครับนี่ฮะแต่ว่าในกติกานี้เนี่ยจะไม่สามารถที่จะจับล็อกบนพื้นได้เหมือน เอ็ม เอ็ม เอ นะครับจับหักล็อกได้แค่บนข้างบนนะครับอุ้ยดูครับผมเตะไปแต่ว่าหมดเวลาซะก่อนนะครับอืมน่าเสียดายครับถ้าเกิดว่าโดนเจาะยางแล้วล่วงลงไปซะก่อนในยกนี้นี่ก็น่าจะโดน ที เค โอ ไปแล้วนะครับโอ้โห ฮะ บีมาดานี่ลากขาเข้าไปที่มุมเลยนะครับสำหรับทางครูบัวขาวก็เหนื่อยเหมือนกันครับผมต้องบอกว่าใน สองไฟแรกนะครับผมก็ต่อยมาแล้วนะครับสามยกแล้วก็สามยกนะครับในไฟที่เจอฮิโรกิชิชิโดในไฟที่หนึ่งแล้วก็ทาง แวนออสพอลนะครับผมในยกสองนะครับแฮร์รี่นะครับก็เป็นหกยกแล้วนะแล้วก็มายกนี้นะครับผม เอาฮะทางโทบี้ไม่ได้ก็เช่นกันนะครับอาจจะดูเหนื่อยๆกันบ้างเพราะว่านี่เป็นยกที่สามเอ่อเรียกว่าไฟที่สามของคืนนี้อู้ดูครับผมโดนแข้งขวาไปเดินเข้าหาพยายามจะต่อยครับโดนเข่าเข้าไปแล้วโดนเข่าซ้ำอีกทีนึงฮะโดนเตะขาไปครับนี่ฮะพยายามที่จะไม่อยู่ห่างนะครับป้องกันการโดนเตะขาแต่ว่าเข้ามาแบบนี้ก็โดนเตะได้อยู่ดีครับโอ้โหดูฮะ ดูเจาะยางไปอีกแล้วครับผมยางจะแตกไหมเนี่ยเดินเข้ามาโดนเข่าแข้งขวาโดนเข้าไปเต็มตัวครับผมแต่ว่า โทบี้ก็ยังลุยเต็มที่นะครับอย่างที่เห็นนะฮะโอ้โหจิตใจก็ไม่ธรรมดาครับโดนเตะไปอีกทีนึงแล้วเจาะยางไปครับผมพับในฮะ อือหือนี่ฮะขาซ้ายของโทบี้เนี่ยมีปัญหาแต่ว่าเหวี่ยงหมัดได้อยู่ครับโดนไปอีกทีฮะขาช็อตแล้วครับจังหวะนี้โดนต่อยต่อยไปแล้วเตะขาไปแล้วกระโดดเข่าตามไปครับโอ้โห นี่ฮะอืมต้องบอกว่าโดนเตะขาแบบนี้มันเจ็บมากๆนะครับผมโดนเจาะยางอย่างนี้นะฮะแค่วางอย่างเดียวก็เจ็บแล้วนะครับโอ้ดูฮะอาจารย์โดดลือสีเหินมาแล้วก็จับขาครูบัวขาวไว้พยายามที่จะหักขาครับอืมไม่ได้นะฮะถ้าลงไปแบบนี้แล้วก็คือไม่ได้นะครับผมต้องหักตอนยืนนะครับ มาฮะลุกขึ้นมาต่อครับ เตะขาไปอีกทีนึงเอา เจ็บแทนเลยครับเสียวแทนนะฮะพรุ่งนี้จะนั่งไหวไหมครับเนี่ย อื ต้องบอกว่าแอดมินก็เคยโดนครูของแอดมินเตะขามาสามทีร่วงเลยครับเพราะว่าเตะหนักมากๆนะครับผม แล้วก็เตะช็อตไปที่บริเวณเส้นปัตตะคาดด้วยนะครับเส้นเอ็นของแอดมินนะครับ นี่อันนี้เนี่ยเตะไปที่กล้ามเนื้อนะครับผมอาจจะพอทนได้บ้างครับเลยโดนทนได้หลายทีนะครับแต่ถ้าโดนเตะที่เส้นเนี่ยผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวครับเจ็บเลยฮะอุ้ยดูฮะโดนไปอีกแล้วครับล่วงลงไปครับกรรมการนับแล้วฮะเอาฮะในยกที่สองนี้จะไหวไหมครับผมสำหรับทางโทบี้มาดาครับแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ ของเราครับก็มาต่อยในกติกาชูต boxing แบบนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นกติกากลางนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ใช้ได้วิชาที่ตัวเองถนัดนะครับ เดินลุกเข้ามาครับนี่ฮะพยายามที่จะเข้าใกล้แล้วก็จะทุ่มนะผม ต่อยไปครับ เนี่ยอัปเปอร์คัตใส่ครูบัวขาวโดนเตะเจาะยางไปเหวี่ยงซ้ายมาแล้วเจาะยางไปอีกทีนึงโอ้โหโดนเตะไปครับกรรมการว่ายังไงฮะดาวนะครับผมตอนนี้ก็คือนับต่อครับ เอาละฮะตอนนี้ก็คือโดนสองนับนะครับถ้าร่วงไปอีกทีเดียวนะครับในยกนี้เนี่ยก็ถือว่าโดน ที เค โอ นะครับสามนับในครั้งเดียวครับเอาฮะครูบัวขาว เจอมาครับโอ้ยเรียบร้อยเลยฮะโอ้โหเห็นแล้วก็เจ็บครับแล้วก็นี่ฮะโอ้ทิ้งตัวเลยครับผมเพราะว่าเหนื่อยนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าต่อวันนั้นเนี่ยต่อยมาทั้งหมดแปดยกเลยนะครับผมสามยกในไฟแรกสามยกในไฟที่สองแล้วก็สองยกในไฟสุดท้ายครับนี่ฮะทางครูบัวขาวนะครับผมก็ถือว่าวันนั้นเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์นะครับเป็นคนไทยคนแรกที่เป็นแชมป์คิก boxing มวยไทยแล้วก็ชูต boxing ครับผมแล้วก็อีกสิบปีต่อมาครับครูบัวเนี่ยส่งทางปิ่นเพชรบัญชาเมฆนะครับผมไปแข่งขันในศึก ชูต boxing นะครับ S Cup สองพันยี่สิบนะแต่ว่าไม่ได้เป็นในรูปแบบทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับผมเป็นการแข่งขันแค่ชิงแชมป์ในไฟต์เดียวเลยก็ต่อยกันถึงแปดยกอีกเหมือนกันครับโอ้โหเพราะว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยไม่ยอมให้ชนะนะครับผมก็ยังมีนะครับผมให้ถึงแปดยกเลยทีเดียวครับจริงๆต่อยแค่ห้ายกนะแล้วก็เสมอนะครับต่อยมาอีกสามยกจนในที่สุดทางปิ่นเพชรบัญชาเมฆคว้าแชมป์มาได้นะครับก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวแอดมินทีจะนำเอาคลิปมันๆแบบนี้ให้รับชมกันอีกครั้งครับไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ